เดี๋ยวเราเล่นไปทีละเกมแล้วกันนะผมมาเอาเอาเอาโอ้ถ้ายากเดี๋ยวคนอื่นเล่นไม่ได้ครับผมเอาง่ายก่อนเนาะ ลาวาพี่เคยเล่นมาแล้วนะผม โหดูดิเพื่อนเต็มเลยครับผมมา ไปไปครับผมอันนี้เดี๋ยวเราเล่นแบบ stream กันก่อนนะครับผมมีเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยเล่นกันไปคุยกันไปเนาะ สวัสดีครับผมเข้าได้แล้วใช่ไหมบางคนเข้าได้แล้วครับผมเดี๋ยวรอเล่นเกมอื่นไหม Rainbow Friends คืนนี้เล่นด้วยกันครับผม ไอซีหัวขาวพี่วิ่งนำแล้วนะ เปลี่ยนชื่อ YouTube ใช่ไหมเราอะ <laughs> วู้ วิ่งสักรอบหนึ่งก่อนเอ้ยฟูฟ้าพี่มัวแต่มองคอมเมนต์เลยพี่ปามี่ผมนึกว่าไอ้เขียวกับไอ้ม่วงผมนึกว่ามันหายไม่ครับผมถ้าดูดูแบบไม่ข้ามจะเห็นว่า เจ้าเขียวเจ้าม่วงเนี่ยถูกท่านตานะครับผมกำลาบนะครับผมอันนี้พูดถึงอาร์คไคจูช่องหลักนะบางคนอาจจะงง <laughs> มีคนช่องหลักมาติดตามพี่ด้วยเนาะ แล้วก็มีทั้งช่องรองครับผมขอบคุณด้วยนะครับผมพี่ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะตามกันมาได้ไหมอะ พี่ว่าพี่จะทำเวลานะเนี่ย <laughs> ให้รอเพื่อนด้วยใช่ไหมไม่พี่เล่นไปด้วยตาหนึ่งแล้วก็มองมองมองคอมเมนต์ไปด้วยนะจริงๆแล้วอะก็ไม่ได้แบบรีบรีบเท่าไหร่ครับผม ไหนมีคนตามมาไหมตามมาอยู่หลายคนอยู่ครับผม เดี๋ยวเล่นเกมนี้แล้วก็ไปเล่นเกมอื่นครับผมคือเราเล่นไปด้วยคุยไปด้วยเนาะตอนนี้ดึกมากแล้วใครง่วงนอนโปรดนอนก่อนเลยนะครับผมมีเพื่อนคนไหนอีกไหมมีใครให้พี่โลอีกไหมเนี่ย ไม่มีใครมานะพี่ไปแล้วนะ หายเว็บๆไปเลยครับผมทุกคนจะเห็นว่าเวลาพี่ทำโอ้โห ร้อนไปถึงหัวใจเพื่อน <laughs> โอ้ไม้มันจะตีกลับอยู่จริงๆทุกคนเห็นพี่เล่นเกมอ่ะพี่จะเล่นให้สุดนะถามว่าพี่ตัดต่อได้ไหมตัดต่อได้นะเกมอ่ะเออพี่ตัดได้หมดเลยครับผมจริงๆจะตัดให้มันสั้นกระชับมิตรแต่พี่เป็นแนวแบบว่า เล่นเกมแล้วพี่อยากให้คนดูแบบเต็มๆอ่ะเขาเรียกอะไรวะ ตรงไหนที่มันอืมถ้ามันตัดไปเดี๋ยวจะงงไง คือบางคนอยากไปเล่นตามแบบนี้ใช่ไหมก็จะได้เล่นตามกันได้ครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะจะได้รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนไงบางคนไม่ผ่านเกมนี้เกมนั้นใช่ไหมเกมโดแต่สั้นกว่าเหรอได้ครับผมยังไงพี่ก็จะทำอยู่แล้วนะเกมไหนที่แบบว่ามันอัปเดตใหม่ครับผมแจ้งกันมาได้นะบางทีโอ้โหมันเยอะเหลือเกินครับผมเกมอัปเดตใหม่ใน Roblox เนี่ยพี่ครับเล่นเกมผมอยากให้พี่ทำเป็นคลิปอ๋อ ได้ครับผม ปกติพี่ก็จะตัดช่วงไฮไลท์ stream ไปทำคลิปอยู่แล้วนะไหนๆก็ stream แล้วครับผมพี่ก็ให้ได้ลงคลิปด้วยเผื่อบางคนไม่ได้มาดูใช่ไหมบางคนไม่ได้ดูครับผมก็จะได้แบบ มาได้นี่ด้วยครับผมจะได้มาดูไฮไลท์ได้เนาะจะตัดแล้วโอ้โหหมดแต่บ่นพี่ตัดเป็นไฮไลท์อยู่ครับผมแล้วก็เกมดอจริงๆพี่จะทำดอสุ่มนะจริงๆแล้วอ่ะพี่จะทำดอสุ่มแล้วพี่ก็จะตัดไฮไลท์อันนั้นไปครับผม แต่ว่าดอมันก็เหมือนโอ้โหไม่อัปเดตแล้วเนาะนานจัดแล้วครับผมจริงๆนะส่วนตัวพี่ชอบอ๋อหืม พี่ชอบเล่นเกมผีอยู่แล้วด้วยนะครับผม แต่ว่าจะสังเกตว่าเกมผีไม่ค่อยมีคนดูนะไปดูช่องพี่อะถ้าพี่ทำเกมผีทีไรคนจะดูน้อยกว่าเกมอื่นๆครับผมแต่พี่ก็ไม่ได้อะไรครับผมเราก็อยากตั้งใจทำให้ดูอยู่แล้วเนาะเฮ้ยเดี๋ยวพี่มา stream ดึกเนี่ย stream ดึกไปครับผมแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่หาเวลา stream เช้าให้นะ เดี๋ยวหาเวลาจัดพรุ่งนี้เลยไหม <laughs> พรุ่งนี้เลยมันก็เกินไปใช่ไหมพี่ยังเล่น ARK มือถือใหม่เล่นอยู่ครับผมแต่ว่าไม่ได้เล่นบ่อยแล้วอะจริงๆนะพี่ก็ว่าพี่ไม่ได้ค่อยทำคลิป ARK มือถือแล้วอะ ก็จะเห็นนะผมพี่ปามี่คะแอมมี่อันนี้อ่านใน Roblox นะว่าไงครับผมหนูจอยมาค่ะอ๋อครับผม มาวิ่งตามกันมานะพี่มาถึงนี่แล้วนะ เดี๋ยวจะไปเล่น Rainbow Friends แล้วนะบอกไว้ก่อนลงคลิปเหรอคะอ๋อไม่ได้ลงคลิปครับผม stream ฮะ <laughs> เออพี่ว่าพี่จะเล่นไอ้นี่ว่ะดอบัตคาวาอี้อ่ะมันต้องเล่นนานๆยาวๆครับผม ใช่ผมหมายถึงไอ้ตัวอ้วนๆอ๋อใช่ครับผม มันน่ารักดีฮะ เฮ้ยเอาติดเลยสวัสดีครับผมสวัสดีด้วยติดตามแล้วครับผม ฮะ <laughs> เอ้าอะไรวะ ฮะ <laughs> อะไรอะไอซี <laughs> สติกเกอร์พี่มันแปลกๆไหมพี่ต้องทำใหม่ไหม มันแม่งๆไหม <laughs> ไอซี ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักด้วยนะผมตอนนี้ก็สมาชิกพี่มีอยู่คนเดียวนะจริงๆพี่จะเก็บเป็นไอ้นี่ไว้พี่ไม่ได้จะเก็บเดือนละร้อยนะแต่ตอนแรกพี่ไปกด กดแล้วมันมันปรับไม่ได้อะถ้าปรับได้พี่จะปรับลงอยู่ครับผมพี่ไม่รู้ปรับยังไงเดี๋ยวพี่ขอหาวิธีก่อน <laughs> จริงๆใครแค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้วนะผมส่วนใครที่สนับสนุนก็ขอบพระคุณมากเลยนะผมผมดู stream พี่เป็นครั้งครั้งแรกเหรอพี่ว่าไงครับผมพี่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  บางทีพี่ก็อ่านไม่ทันนะขออภัยด้วยครับผม นี่เลยเราก็มาเล่นกันเรื่อยๆครับผมชิวๆคุยกันไปด้วยบางคนเขาไม่ได้แบบมีโทรศัพท์สองเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาเล่นเกมใช่ไหมเออเขาอาจจะไม่เห็นไงไม่รู้ว่าพี่ stream ครับผมเกมไหนใน Roblox ครับผมที่มันยากๆอะนะจัดมาให้พี่หน่อยดิ <laughs> ปากดีนะซีรีส์เขาให้ ขอมองทางก่อนนะโอเคนะพี่ชอบเล่นแบบอะไรเหรอดอเหรอมั้งครับผมพี่น่าจะชอบดอที่สุดละ อืมใน Roblox ใช่ไหมดอครับผมส่วนเกมอื่นก็อ้าวเฮ้ยปืนหาย อ่ะปืน โอ้โหปืนติด bug ว่ะ โถ่เอ้ย เฮ้ยเสียงเกมมันดังไปไหมดังไปดิใช่ไหม เดี๋ยวนะบอสเดี๋ยวแกเจอฉันแน่แป๊บหนึ่ง โอ้โหเสียงเกมมันดังไปว่ะ อุ้ยเข้ามุมอับเข้ามุมอับโอ้ยมันหมุนมันหมุนอุ้ยมันหมุนมันหมุนอุ้ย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 บอสอุ้ยบอสนี่ไงหลบหลบดิหลบดิ วู้ โดนแน่โดนแน่ โดนแน่แกโดนแน่ เดี๋ยวนะพี่ลืมปรับว่ะ เฮ้ยเออ volume ครึ่งหนึ่งอยู่นี่หว่าก็ถูกแล้วไงปรับแล้ว อ๋อครับผม เอมี่ love อ๋อละ เดี๋ยวนี้หนูนอนไม่ค่อยดึกแล้วเพราะจะเปิดเทอมใช่ไหมบางคนก็เปิดเทอมแล้วนะผมไม่คือวันนี้พี่ขอโทษจริงๆครับผมพี่มีเวลาเท่านี้เนาะ เอ้ยเอาเพื่อนขึ้นมาดิ เพื่อนคนเนี้ยเอาไม่ขึ้นเหรอไปแล้วนะ <laughs> เกมผีที่ต้องใช้สีเอออันนั้นน่าเล่นอยู่ครับผม นอนแล้วนะครับพี่ฝันดีครับผมคือวันนี้มันดึกไปหน่อยเนาะเดี๋ยวพี่สัญญาครับผมอย่างที่บอกจริงๆว่าพี่จะมาเล่นตอนเช้าครับผมจะมา stream ตอนเช้าให้เนาะแต่ก็อาจจะไม่ได้บ่อยครับผมเพราะว่าพี่ต้องทำคลิปด้วยแล้วเสียงพี่มันแบบ เออเสียงมันแหบหมดแล้วนะ <laughs> ไปแล้วนะทุกคน อู้คือนอนแล้วนะ เดี๋ยวไปเจอกันเกมอื่นครับผมไปรวมรอคนก่อนดีกว่าครับผมใครเป็นเพื่อนใครเป็นแบบว่ามา follow พี่มาทางนี้หน่อยได้ไหมครับผมเดี๋ยวเรารอเข้าแบบตอนมันเหลือศูนย์เนาะ ตอนรถโรงเรียนเหลือศูนย์แล้วพี่จะวิ่งเข้านะฟังนะผม stream อ่ะมันจะหน่วงอยู่พักหนึ่งนะผมแต่ถ้าตอนรถเหลือศูนย์เดี๋ยวพี่จะวิ่งเข้าแล้วนะแต่รอเพื่อนแป๊บหนึ่งครับผมผมรักอาคาจูเดี๋ยวมันยังไม่เหลือศูนย์อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเหลือศูนย์ก่อนเหลือศูนย์ก่อนเหลือศูนย์สี่มันยังสี่อยู่ครับผมเพราะว่า stream มันหน่วงไง อะไรไปพี่กระโดด <laughs> สองศูนย์ศูนย์โอ้ย <laughs> มันเบียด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  <laughs> มันเบียด มันเบียดเหลือศูนย์อีกทีขออีกทีเหลือศูนย์ เพื่อนอย่าเพิ่งเบียดกันโอ้เอาเอาครับผมหนึ่งเอายังศูนย์ยังเอาศูนย์เอาศูนย์ครับผม stream มันหน่วงเดี๋ยวนะพี่พี่แป๊บนะเดี๋ยวพี่ค่อยอ่านคอมเมนต์นะเฮ้ยออกมาก่อน <laughs> ออกมาก่อนเอาเหลือศูนย์ไป เหลือศูนย์พี่บอกว่าเหลือศูนย์นะผมขอโทษคนที่แบบเข้าไปก่อนหรือเข้าไม่ทันด้วยนะ โอ้โหขอโทษจริงๆครับผม <laughs> ขอโทษจริงๆครับผมเมื่อกี้พี่บอกเหลือศูนย์แล้วเพราะ stream มันจะหน่วงไงแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่รู้กันครับผม แล้วคือบางคนก็แบบวิ่งวิ่งเข้าไปแล้วอ่ะแล้วพี่ตอนแรกพี่พี่ ดันครับผมตัวมันดันกัน <laughs> พี่รู้ไหมครับว่าผู้สร้าง Roblox เขาเสียเอ้ยเสียแล้วเหรอ โอ้ยเสียใจด้วยครับผม Roblox จะคงอยู่กับเราอีกนานเนาะ ผมไม่มีเพื่อนพี่ในเกมอะครับกด follow กด follow ได้นะผมกด follow ก็ได้เล่นแล้วนะ เราก็เข้ามาได้ทุกคนครับผม แบงกาโมเข้าทันนะศูนย์เก้า ว เข้าทันครับผมเห็นพิมพ์มาเป็นสี่เหลี่ยมๆอ่ะ เอฟ จี เอฟ ซี ใช่ไหมขอบคุณครับผมใครจะโดนลากฮะเอาละครับผมจูรี่ มีรูปไทยติดที่เสื้อครับผมมา พี่จะให้เพื่อนหาเหมือนเดิมนะผมพี่จะ ไม่หาของโอเคนะเพื่อนที่อยู่ตรงหน้าพี่เนี่ยหาของโอเคนะพี่จะไม่หาอะไรเลยครับผมแต่พี่จะวิ่งไปบอกเพื่อนๆอ่า เหมือนเดิมครับผมเวลาเราเล่น Rainbow Friends เราก็เล่นอย่างนี้อยู่แล้วครับผม ผมนอนแล้วนะครับฝันดีด้วยนะผมมาเจอกัน stream หน้าเนาะ หนูจะตามพี่ไปทุกที่ <laughs> ตามมาครับผมไปเพื่อนไป ไปหา หาให้โกไอหาให้ได้นะอย่าเพิ่งรีบตุยกันนะทางนู้นน่ะเวลาเราเข้ามาก่อนแล้วเราไปทางขวามีสิทธิ์ที่เราจะตุยสูงพี่บอกเลย พี่บอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่จะตุยสูงมากเพราะเจ้าบูมันชอบมาทางนั้นนี่นี่ข้างในนี้เต็มเลย ข้างในนี้เต็มเลย ระวังตัวด้วยนะผมทุกคน ระวังตัวด้วยไปทางนี้ไหม เพื่อนไปทางไหน นี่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 ตรงนี้โอเค ในห้องนี้มีไหมไม่มีไม่มี แวบ เฮ้ยเจ้าบูมาเจ้าบูมา <laughs> นี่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  ไม่ครับผมคือเวลาพี่เล่น Rainbow Friends พี่ไม่หาอ่าพี่ไม่เก็บนะผมจะให้เพื่อนเก็บกันจะได้สนุกสนานกันเนาะ ในนั้นไม่มีครับผมในนู้นไม่มีคือพี่อยากจะเป็นตัวล่อเจ้าบูครับผมตัวแบบว่าไปหากล่องช่วยครับผมแต่จะไม่เก็บนะให้เพื่อนแบบเก็บครับผม ห้องนี้ไม่มีครับผมเคลียร์พี่ปามี่ติดตามหนูหน่อยครับผมเหมือนพี่จะติดตามไปแล้วมั้ง ไม่มีไม่มีกล่องไม่มีกล่องไปหาของเลยเพื่อนไม่ต้องวิ่งตามพี่หรอก <laughs> หากล่องช่วยกันก่อนเดี๋ยวจะไม่ครบ ปึ๊บนี่นี่นี่กล่องอยู่นี่อ่ะไปเก็บกันให้หมด เฮ้ยมันน่าจะโฉโฉมาตรงนี้ละ ผมดู stream อยู่อ๋อครับผมบาส ดู stream พี่อยู่ใช่ไหม มันอยู่ไหนแล้วเจ้าบู พี่จะหลบหลังช่องแอร์ <laughs> พี่พาไปเล่นดอก่อนปิดไลฟ์ได้ไหมครับได้ครับผม ได้นะ จริงๆดอจริงๆพี่ก็เล่นดอปกติอยู่แล้วนะบางคนอาจจะบอกว่าเบื่อแล้วหรือบางคนอาจจะชอบ เราก็เล่นเราก็หาเกมเล่นไปเรื่อยเนาะใน Roblox อ่ะถ้า stream ตอนเช้าก็จะ stream ยาวๆอยู่เฮ้ยเจ้าบูมาเจ้าบูมาเจ้าบูมาเพื่อน อะไรอะเล่นไรต่อครับพี่ปามี่ดูก่อนนะผมพี่ยังตอบไม่ได้เนาะ เฮ้ยระวังด้วยนะทุกคน <laughs> เจ้าบูบอกไงตูไม่รู้จะหลอกใครดีวะมันมากันเยอะเหลือเกิน <laughs> เฮียผมไม่ทันโอ้เดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นเนาะเฮ้ยใครโดน เอ็กเอ็กโดนไปแล้วครับผม ระวังนะมายืนก็ก็เงินเงินกันไม่ครอบกองเนี่ยระวังนะเฮ้ยไปหากอง <laughs> มายืนทำอะไรกันเนี่ย เหลืออีกสองกองเพื่อนไม่หา เพื่อนไม่หาแล้วใครจะหาวะเนี่ยเฮ้ยนนกล่องอยู่ข้างล่างกล่องอยู่ข้างล่างเพื่อนมะพร้าว <laughs> ตัวนี้เหมือนมะพร้าวเลยวะ <laughs> ใช่มะพร้าวไหมพี่คงพี่ไม่ได้เล่นมุกนะ เหมือนมะพร้าวจริงๆอะเราอะ ใช่ไหมใช่ดิมะพร้าว ว้าย ชะเวบ เพื่อนไปเอากล่องข้างล่างไปเอากล่องข้างล่าง <laughs> เพื่อนอย่าวิ่งตามพี่ดีไปเอานี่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 โคลามาร์มีแล้วโคลามาร์มีแล้วใส่ไว้ <laughs> มันมามันมานี่นี่พี่จะบอกเราจะอ้อมได้เราจะอ้อมได้อ้อมทางไหนวะพี่ก็ลืม เดี๋ยวพี่จะหลอกล่อมันพี่จะหลอกล่อมันทุกคนอ้อมไปทางขวาอ้อมไปทางขวาพี่จะหลอกล่อมันเจ้าบูเก็บมาหาฉันเร็วมานี่มานี่ หนีเร็วมาหน้ามาหาฉันมาหาฉัน ไอ้ เร็วเร็วพี่จะหลอกล่อให้เออไปเลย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  ไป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 โอเคเรียบร้อยครับผม <laughs> เออก็สนุกดีนะจริงๆแล้วอะ ไอทีลืมไปว่าโทรศัพท์ผมเน็ตมันปิงเลยตามไม่ทันอ๋อเจอตัวพี่ร่างปลอมมาอีกแล้วครับโอ้ยเยอะแยะครับผมไอทีจริงๆ <laughs> คนที่เหมือนพี่ตอนเนี้ยแต่งแต่งชุดเหมือนพี่พิมพ์ชื่อเหมือนพี่เนี่ยเยอะอยู่นะ ก็ถ้าพี่จริงๆแล้วถ้าเห็นพี่จริงๆอ่ะจะต้องเห็นในในคลิปหน้าผมถ้าใครมาเจอพี่ตัวจริงอ่ะจะต้องเห็นพี่ในคลิปอ้าวไปแล้วสามคนครับผมโอ้โห น้องมิ้วกับใครอีกนั่นอ่ะ เอาละครับผมตอนนี้เหลือเท่านี้ครับผมกดเข้าไปที่ชื่อพี่อ่ะมันจะมีเลือก follow กับเลือกติดอ่าแอดเพื่อนมั้งเออมันจะมีคำว่า follow นั่นแหละครับผม พอกดเข้ามาปุ๊บจะสามารถเล่นกับพี่ได้เลยเพราะพี่ตั้งค่าไปแล้วว่าคนที่ follow สามารถเล่นกับพี่ได้ครับผม คนแต่งเป็นมะพร้าวเยอะมากครับผมก็มีชุดมะพร้าวโอ้ครับผม พี่ครับเล่นอีกรอบหนึ่งได้ปะเข้าเข้าทันหรือเปล่า เข้าทันหรือเปล่าพี่จะบอกให้เต็มเลยนะเอาละครับผมไปไปไปเพื่อนไปไปไป ใครโยกไปทางขวาโดนก่อนเลยนะพิงข้าวนั่นน่ะไปไปทางขวาโดนก่อนเลยนะพี่จะบอกให้ <laughs> เว็บระวังนะเพื่อนระวังนะว้ายเจ้าบูอยู่นี่ <laughs> ขอบกองขอบกอง ดึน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  ดึนเฮ้ยมันมาแล้ว <laughs> แอบใต้นี้ได้ไหมใต้นี้แอบได้ไหม แอบได้ปะ มันไปแล้วมันไปแล้ว ไอ้เจ้าเกี่ยวมาทำไงวะเนี่ย ค่อยๆไปครับผมค่อยๆหาของนะ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เพื่อนเก็บไปเก็บไปซองนึงเนี่ยเออเก็บเลย ฮู้ ทางไหนวะ เอาไงดีเพื่อนเอาไงดี <laughs> เดี๋ยว พี่ปามี่ผมอยากให้พี่ทำเสียงแบบโมโหฮะ โมโหยังไงอะ เฮ้ยเงี้ยเหรอ <laughs> โยเพื่อนไปหาของเลยเพื่อน <laughs> แบ่งกันไปหาเดี๋ยวเพื่อนคนอื่นจะตุยเอา เฮ้ยแต่รอบนี้ลอกเยอะนี่นี่ห้องนี้มีไหม ไม่มีว่ะเอ้ยนี่มีมีอยู่ถุงนึงโอเค พี่ชื่ออะไรคะหมายถึงชื่อใน Roblox เหรอ ปามี่ J A J A ครับผม P L A M J เอาเรียบร้อยครับผม สวัสดีค่ะพี่ปามี่ฮายาฮายาฮายะพี่ชอบเรียกฮายะสวัสดีด้วยครับผม stream วันไหนบ้างครับบอกเวลาไม่ได้จริงๆฮะแล้วแต่ว่างๆจริงๆเนาะแต่จะพยายาม stream ให้บ่อยขึ้นเนาะ รอบนี้มีคนตุยไหม ไม่มีเลยครับผมโอ้โหรอบนี้สุดจัดว่ะโอ้โหรอบที่แล้วเสียดายเพื่อนสามคนเลยครับผมน่าจะแบบเออ save save ตัวเนาะจะได้อยู่ด้วยกันจนถึงรอบท้ายครับผมคืนนี้เมื่อคืนนี้ หลังจากคุณแก้ไขเครื่องจักรของฉันฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่เออ เอมไอ้เจ้าสีม่วงมันออกมาแล้ว <laughs> เกียร์ผมไป ไปไปไปเพื่อนไปไปไป อยู่กันหลายคนพิงเปิดที่ห้องนู้นเฮ้ยแต่จริงนะเจ้าบูมันมาห้องนี้ว่ะเมื่อกี้พี่บอกว่าพิงจะไปห้องนู้นแล้วตุย เอ้าเห็นไหมพี่บอกแล้วพิงเอ้ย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 โอ้โหเกือบโอ้โหเฉียวหัวเฉียวหัวบอกเลยว่าเมื่อกี้เฉียวหัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวตึงตัวตึงตัวเขียวเนี่ยตัวตึงเอาไงดี เอาไงดี <laughs> ขอบคุณด้วยครับผมอ้าวแบงก์กาโม่ไปซะแล้ว โมเดลพิมพ์หาพี่อยู่ไงเราอะ <laughs> เฮ้ยเจ้าบูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่จะตุยก่อนเพื่อนไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะจบไม่ได้ เพื่อนเหลืออีกประมาณกี่ฟิวเองอะอยู่นี่หนึ่งทุกคนอยู่นี่หนึ่งนะแอบกล่องมามาเร็วเออนี่มาดูดู stream พี่อยู่ใช่ไหม <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือวิ่งมาหา <laughs> เหลืออีกเท่าไหร่อยู่กะ อยู่กับคนนี้หนึ่งใช่ไหมแล้วก็เหลืออีกสอง เอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วเออถูกแล้ว ไม่มีครับผม อุ้ยตัวสีม่วงมาพอดีอ่ะ ใครไปหลอกตัวสีม่วงไอ้สีเออ <laughs> ใครไปหลอกตัวสีฟ้าอยู่ไอ้โอ้โหเจ้าเขียวโอ้โห โอ้ตัวตึงโอ้ โอ้โอ้ติดติดติดโอ้ ไปละไปจากตรงนี้ละมันอันตราย เฮ้ยนั่นเห็นไหมพี่บอกแล้วว่ามันอันตราย <laughs> เฮ้ยโดนสองเลยเหรอ ยังโดนคนเดียว พี่ไปแล้วนะพี่บอกเลยพี่ไปแล้วนะ เหลืออีกสองฟิวครับผมทุกคนมีใครมีอยู่กับตัวไหม ไม่เห็นว่ะ พี่จะไปหาให้ เผื่อมันอยู่ข้างล่างนี่นี่นี่ทุกคนอยู่ข้างล่างสองอันครับผมใครก็ได้ใครก็ได้เออเออนี่นี่นี่ศูนย์เก้าวายดิแสดงว่าดู stream พี่เออนี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ใจเอ๋ ใจเอ๋ <laughs> <laughs> ผมยังไม่ได้เล่นกับพี่เลยอ๋อเข้าให้ทันนะผมทุกคนเนาะ พี่ให้ทุกคนได้เล่นหมดครับผมจริงๆแต่ต้องเข้าให้ทันนะบอกไว้ก่อนเอาไงดีวะเจ้าบูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยมันมาแล้วโยกโยกจังหวะนี้เพื่อนต้องโยกเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเพื่อนโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไปครับผมอยู่กับคนนั้นสอง พี่หาวิธีให้คนเข้าเซิร์ฟวีได้ยังครับผมไม่ได้เลยครับผม คือถ้าไม่ add เพื่อนอ่ะมันเล่นเซิร์ฟวีไม่ได้เลยจริงๆหรือพี่ส่งลิงก์พี่ส่งลิงก์อ่ะได้อยู่ก๊อปลิงก์ไปอ่ะได้ครับผม ไปเล่นเกมดอได้ไหมครับเดี๋ยวค่อยไปครับผม หาเกมอื่นเล่นกันชิวๆไว้ก่อนเนาะไปครับผมหยิบไฟฉายไปคนละดวง คนละดวงใช่ป่ะเขาเรียกคนละดวงป่ะดวงดวงถูกละ <laughs> คนละดวง <laughs> พี่ได้ยินเสียงมันอยู่ข้างล่างว่ะ จะไปดีเหรอ พี่ว่ามันอยู่ นี่นี่นี่ มีไฟฉายหนึ่ง ข้างในมีไหม ข้างในไม่มี ข้างในไม่มีครับผมปลอดภัยเฮ้ยไอ้ม่วง <laughs> เอาใครโดนดึง มีคนโดนดึงโอ้ยวิ่งตามกันมาเจ้าม่วงเฮ้ยเฮ้ยมันทะลุห้องได้ไอ้เจ้าต้มมันทะลุห้องได้โอ้โหครอบกล่องไปเลยครอบกล่องไปเลยหมุนริ้ววิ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 ว <laughs> เหลืออีกเอ้ยเหลืออีกหนึ่งเอง อยู่กับใครครับผมไฟฉายไอ้ไม่ได้ทาน อยู่กับใคร อยู่กับใครเอ่ยนู่นนู่นนู่นอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างไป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  โอ้ย อีวาดเหรออีวาดพี่เคยเล่นแล้วอะพอเข้าปุ๊บเพื่อนเข้าไม่ได้เลยเซิร์ฟเต็มครับผมแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยมีเพื่อนเอาไปแล้วเหรอมีเพื่อนเอาไปแล้วครับผมมันหายไปแล้วว้าย ตกใจหมด หนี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 นะเพื่อนน่าจะไปไต่ครับผมเพื่อนใครมีช่วยพี่ด้วย โอเคเรียบร้อยครับผม เหลือกี่คนเนี่ยเอาไปตุยไปคนหนึ่งครับผมเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคครับผมเดี๋ยวพี่จะลง stream <laughs> คือพี่บอกแล้วไงว่าสุ่มครับผมสุ่มคนอื่นเขาก็วิ่งเข้ามานะผมบางคนก็เข้าไม่ทันครับผมบางคนก็เข้าทันเนาะ ขออภัยด้วยจริงๆอ่ะพี่ให้ทุกคนเล่นด้วยไม่ได้ครับผมพี่ก็อยากให้เล่นทุกคนแหละ ถ้า Roblox มันเปิดเซิร์ฟสักสองสามร้อยคนเนี่ยเอาเข้ามาให้หมดเลยเอาไปกันหมดเลยเพื่อน <laughs> ตูก็มัวแต่บน <laughs> เฮ้ยเจ้าเป้า เจ้าเป้ามาดิล็อกล็อกจังหวะนี้ล็อกล็อกแบบเสียวหลังล็อกแบบเสียวหลังวู้ฮู้ เพื่อนก็ขยันช่วยกันเหยียบลูกโป่งก็เกินนะ รู้เรื่องแบบมั่วๆ <laughs> เออ พี่เก่งยังครับโอ้ไม่เท่าไหร่ขอบคุณด้วยนะครับผมแต่ไม่เท่าไหร่หรอกครับผม อย่าสแปมนะฮะ เพราะอ่านของเพื่อนคนอื่นไม่ได้ครับผมจริงๆอ่ะพี่อ่านเกือบทุกคอมเมนต์เลยนะขนาดพี่เล่นเกมไหนตึงๆอ้าวเฮ้ยขึ้นไม่ได้ เร็วเพื่อนเร็วเร็วเร็วเกมไหนตึงไม่ตึงพี่ก็เล่นหมดนะผมพี่ก็อ่านคอมเมนต์แบบเกือบจะทุกข้อความจริงๆอ่ะพี่อ่านแบบรัวขนาดนี้แล้วอ่ะ พิมพ์แค่ครั้งเดียวพี่ก็ก็เห็นแล้วนะครับผมครั้งสองครั้งสามครั้งก็ได้เอาสามครั้งเต็มที่ <laughs> ต้องเข้าใจด้วยนะครับผมถ้าพี่ให้เล่นทุกคนมันไม่ได้หรอกจริงๆแต่ว่าก็ถ้ามาทันก็ได้เล่นนะจ๊ะเข้าใจเข้าใจทุกคนนะเดี๋ยวเนี่ยใครดู stream อยู่อ่ะคนที่บอกว่าไม่ได้เล่นแล้วจะจะนอนจะไม่นอนอ่ะก็เข้ามาครับผมเข้ามาให้ทันนะ <laughs> ผมจะกั้นหายใจกว่าจะได้เล่นกับพี่ตุยแล้วจริงๆ <laughs>